สวัสดีค่ะ ตอนนี้ มาอัพ กุหลาบบ้านไร่สอยดาว กันสักหน่อยนะคะ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วค่ะ ประมาณ 95% แล้ว นะคะ ตอนนี้ยังรออีก 6 ต้นทีโรสที่สั่งมาใหม่นะคะ นี่ค่ะทำซุ้ม แล้วก็ใส่กุหลาบเลื้อยเข้าไปค่ะ นะคะ อันนี้ก็คืออันที่ยังอยู่ในกระถางค่ะ ข้อเสียของ แอดนะคะก็คือ สั่งมาแล้วจำชื่อไม่ได้ จำไม่ได้ว่าชนิดไหน ต้นไหน เป็นกุหลาบเลื้อย กุหลาบพุ่มสูง กุหลาบพุ่มเตี้ยค่ะ ก็เลยตอนนี้ เราเด็ดดอกเด็ดยอดมาสักพักแล้ว เราก็จะเริ่มปล่อยดอกค่ะ อย่างเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มติดดอกทุกต้นเลยนะคะ ยอดแต่ละยอดออกมา แข็งแรง เราเด็ดยอดกระดอกทิ้งไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะติดดอกก็ ถ้าติด3ดอกเราก็เด็ดออก2ค่ะ เหลือไว้ดอกเดียว นะคะนี่ เด็ดแต่ดอกกระยอดจน จะเป็นโรค เคยชินแล้วค่ะ เห็นดอกกุหลาบไม่ได้ เห็นดอกตูมมานี่จะเด็ดท่าเดียวเลยนะคะ ฉะนั้นนี่น้องๆเพื่อนๆก็อย่าทำอย่างนั้นนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็นดอกกุหลาบค่ะ นี่ค่ะ ซุ้มสองซุ้มใหญ่นะคะ ที่เราทำ ลงไปแล้วนะคะ ลงกุหลาบไปแล้ว เลดอีเดน2ต้น แล้วไอ้2ต้นนี่ไม่รู้อะไรค่ะ นี่ค่ะ ในกระถางโอ่งมังกรนี่น่าจะเป็นกุหลาบพุ่มสูงนะคะ เพราะว่า มันก็สูงไปเรื่อยค่ะ สังเกต ก็อยากจะถามน้องๆหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาบอกป้าหน่อยว่า กุหลาบเลื้อยน่ะ มันเป็นกุหลาบที่มีหนามเยอะใช่ไหม สำหรับกุหลาบตัดดอกก็คือกุหลาบที่ ไม่มีหนามใช่ไหม ป้าก็ยังสงสัยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็เอาซุ้มมาเสียบไว้ค่ะ อันนี้พรุ่งนี้รู้กันค่ะ เนี่ย ว่าจะเป็น เลนนี่บูหรือเปล่า นะคะพรุ่งนี้รู้กันเลยพรุ่งนี้ไม่รู้จะบานหรือเปล่านะ ขอให้บานนะจ๊ะ นี่ค่ะ มีหลายต้น มีหลายต้นที่กำลังติดดอกค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ต้นสีแดง ดอกไม่เคยห่างต้นเลยนะคะ พอดอกนี้โรย ดอกโน้นมากิ่งกระโดงมาเพียบเลยค่ะ ดูสิคะ ป้าก็ เนี่ยค่ะ กิ่งกระโดงแดงกิ่งใหญ่เท่านิ้วก้อยเลยนะคะ เกิดตรงนี้3กิ่ง กำลังจะขึ้นอยู่ทางโน้นอีกค่ะ นะคะลำต้นใหญ่ก็แข็งแรง นี่ค่ะ มันก็จะออกดอกมาเรื่อยๆให้เราเห็นเลยนะคะ ก็มีแมลงนะคะมาเกาะ มาชักใยมาอะไรป้าก็เอาออกค่ะ ฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงกุหลาบเราก็ต้องใส่ใจนะคะ ใส่ใจอย่างมากเลยแหละ มันทั้งไม่ต้องใช้ ยาฆ่าแมลงเลยค่ะเพราะว่าป้านี่สามารถ กุหลาบป้านี่ดมได้อย่างสนิทใจเพราะป้าไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ สารเคมีไม่ใช้ใช้แรงกายเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ มันออกมา3ดอกกิ่งข้างๆนี่ป้าก็เด็ดออกค่ะให้เหลือไว้ดอกเดียวจะดูซิว่ามันสีขาวแบบไหนนี่อันนี้ น่าจะเป็นโป๊บจรอย่างที่เขาว่านะคะนี่ แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่กำลังจะออก กิ่ง กำลังจะออกดอกค่ะนี่นะคะ ป้าจะให้ดูสีขาว นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ มันออก ส้มอ่อนๆชมพูนะคะส้มชมพูนะคะชมพูออกส้มๆหอมมากเลยค่ะสวยทรงถ้วยนะคะ กิ่งก้านยาวนู่นตัวยาวค่ะ นี่ นะคะ แล้วออกมาเป็นกลุ่มนะคะนี่อีก2ดอกค่ะ สวยมากเลย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร กลีบซ้อนกันเยอะนะคะ อันนี้ในกล้องสีจะซีดนะคะตัวจริงจะสีเข้มค่ะสีออก ขาวโอรสโอรสนะคะสวยมากเลย นี่ค่ะกิ่งกระโดงแต่ละกิ่งนะคะใหญ่โต แข็งแรงค่ะ เนี่ย มันเป็นอะไร มันแห้งแสดงมันอาจจะเจอเพี้ยนะคะ ป้าเห็นป้าก็จะดึงออก นี่ค่ะดูนี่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  นี่ค่ะเห็นแล้วค่ะตัวมันค่ะ จับออกเลยนะคะนี่ มันจะมากิน จับบี้แล้วค่ะ นี่ยอดมันนะคะ ยอดกุหลาบของเรากำลังจะงาม นี่หนอนก็มาจัดการแทะใบแล้วค่ะนี่ แทะใบนะคะ ไวจริงๆเลยดูแทะแบบ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ฉะนั้นเลยถ้าเห็นต้องจับออกค่ะทำลายเลยไม่ต้องใช้ยานะคะใช้มือเรานี่แหละค่ะเอาออกเลย นะคะ ยอดอ่อนๆนี่เหมือนเขาจะชอบมากเลยนะคะ เหมือนจะแกล้งเรา นี่ดอกนี่ค่ะคอหัก ไม่รู้มันเป็นไรลมพัดมากหรือเปล่า แต่พรุ่งนี้น่าจะออกนะคะ เป็นสีโอรสนะคะ จำได้ว่าสีโอรส อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ออกดอกพรุ่งนี้แน่นอนเลย บาน นี่ ถ้ามันเป็นใบจุดแบบนี้นะคะ ป้าก็จะเอาออกค่ะ เห็นไม่ได้เลย ไม่เอาออกทั้งใบนะคะ เอาออกทีละส่วนเก็บออกบ่อยๆวันหนึ่ง เดินมาดู 2-3 รอบค่ะ ถ้าเห็นก็เก็บออกเลยนะคะ บางทีมันก็หลบซ่อนสายตาเราค่ะนี่ แต่ละยอดออกมานะคะ ก็มีดอกหมดเลย ป้าจะปล่อยดูว่ามันสีอะไรนะคะ นี่ ช่อเล็กช่อน้อยมีดอกหมด นะคะ กิ่งหนึ่งมันจะมีกิ่งแขนงออกมานะคะ แล้วมันจะมีดอกป้าก็ ให้เหลือดอกเดียว เด็ดออกค่ะ เด็ดออกจนชินแล้วค่ะ เหมือนว่าเราต้องเด็ด ยอดออกแล้วนะ มันออกมาเราจะได้ดอกสวยๆ ได้ทรงดอกให้มัน สวยๆ นู่นค่ะ ดูกุหลาบสีแดงป้านะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็พรุ่งนี้คงจะบานค่ะ นี่ค่ะ สีแดง อันนู้นสีแดงเป็นกลุ่มค่ะ สวยงาม อันนู้นสีเหลืองค่ะ ไกลๆนู่นเหลืองอ่อนนะคะ นี่มาดู หอมแรงมากค่ะ หอมแรงมาก มอนไกลกังวลนะคะ หอมมากค่ะนี่ พอดอกนี้บานก็มี2ดอกเตรียมตัว เข้าแถวไว้ค่ะ อันนี้ก็ ดูสิคะ แต่ละกิ่งนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ พอดีวันนี้อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาวเย็น แมลงมานะคะ แมลงมาเต็มเลยค่ะ พอค่ำมาปั๊บแมลงหากินนะคะ เนี่ย นี่ พรุ่งนี้น่าจะบานนะคะ สีเหลืองก็จะมีร่องรอยของเพี้ยบ้างนะคะ เรามองไม่เห็นอย่างที่น้องๆในคลิปว่าเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่มันก็บานสามารถบานได้นะก็มีเพี้ยนะคะ แต่ป้ามองไม่เห็นตัวมันก็ช่างมันเถอะ มันก็บานได้ก็สวยอยู่ค่ะ นี่มันก็มีร่องรอยนะคะ นี่ มีร่องรอยดำๆแต่มันก็สวยอยู่นะคะ ตัวนี้ก็มีร่องรอยค่ะ แต่ก็แค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวก็ บานแล้วหายไปค่ะ แต่ส่วนรวมแล้ว กุหลาบป้า นี่ค่ะแอบไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โห นะคะ ต้นนี้ก็กำลัง พอโน้มกิ่งมานะคะ เขาก็จะเริ่มแตกกัน แตกตา แตกที่ตาเลยนะคะตาก็ตุ่มๆเตรียมตัวที่จะแตก แล้วก็มีกิ่งกระโดงแขนงออกมานะคะ นี่ค่ะ แตกกิ่งเพิ่มขึ้น มันก็จะให้ดอกเรา นี่ดอกค่ะ นะคะ สวยงามค่ะ ฉะนั้นคนที่รักกุหลาบ เลี้ยงกุหลาบ ก็ต้องดูแลเขานะคะ ดูแลใส่ใจเขา นี่ของป้าสีแดง เป็นพุ่มเลยค่ะ เป็น10 กว่าดอก อันนี้ตัดทิ้งไปแล้วประมาณ 4-5 ดอกนะคะ เขาโรย ป้าก็ตัดทิ้ง อันนี้เป็นกุหลาบตัดดอกค่ะ เนี่ยกำลังติดดอกทุกยอดเลยนะคะ คงจะเป็นหน้าของการออกดอกของเขานะคะ นี่ สีเหลืองนี่มี 4 5 6 7 ดอกเลยนะคะ เนี่ย นี่หัว แต่ดอกนี้มันซ่อนอยู่ค่ะนี่ เพี้ยเห็นไหมคะดำๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อ้าว วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะจบด้วยดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ สโลแกนของป้าคือป้าตั้งใจมากเลย รักป้าอยากดูคลิป ของป้าก็ช่วยกดติดตามป้าหน่อยนะคะ ป้าตั้งใจมากเลย สวัสดีค่ะ